แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกรแดดร้อนร้อน หากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แดดร้อนร้อนหมู่มวลพมรบินลอยล่องตามลม คลอเคล้าพฤกษชาติชื่นเชยชม ชมสมตามอารมณ์ล่องเลยไป ลิวลมโชยกลิ่นพันไม้โปรยรอยร่วงห่วงอาลัย ยามสายันพลันพรากจากดวงใจ คอยแสงทองวันใหม่กลับคืนมา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนชื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดัง
เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
มึงได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอวะ พวกมึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอวะ
มึงหลอนเหี้ยแล้วจะมีเสียงอะไรอะเราก็อยู่แค่นี้จะมีตัวอะไรมาเดินเหรอวะ
ไม่น่ามีอะไรหรอกมึงได้ยินก็ประตูเปล่าวะมันก็ลั่นได้ เออแล้ว
แต่กูได้ยินจริงนะเว้ย
ไม่ใช่หรอกด็อกเตอร์มันไม่ได้หรอก
มึงอยากรู้มากเดี๋ยวกูไปดูให้เองอ่ะ
ดูดิ มีอะไรวะ มากลับมาเถอะไอ้เหี้ยไม่มีอะไรหรอก
เหี้ยมันก็ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรมึงกลัวอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยเร็ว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 พวกมึงอ่ะกูอยากกลับบ้านด้วยไม่เย็นแล้วเนี่ยกูหิวข้าว มึงเห็นกูไหม
แต่กูได้ยินจริงนะเว้ย แม่งไม่มีใครเชื่อกูเลยอะ
เออช่างมันเถอะอย่าไปคิดมาก
มึงหนึ่งหนึ่งกับใครวะ โอ้ ไม่มึงอะกระโปรงไอ้เหี้ยไม่ต้องพูด
โอ้โหพ่อมึงอ่ะ
ไม่ ไม่ไอ้เหี้ยชีวิตจริงจะตายเนี่ย
ถือดาบถือดาบ
ตายแล้วโอ้ยยังไม่ยังตายเลยโอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อจะตายจริงตายจริงตายจริงโอ้ยเหี้ยตายโง่ไอ้สัส
เฮ้ยส่งไลน์มาวะ เออมึงทำการบ้านคณิตหรือยังอ่ะในไลน์อ่ะ
การบ้านคณิตอะไรวะ
ก็หน้า56ไงครูส่งในไลน์เมื่อวานอ่ะ
อะไรกูไม่รู้เรื่อง
เอ้าก็ครูส่งไปเมื่อวานอ่ะหน้า56อ่ะ
เฮ้ยก็เมื่อวานกูไม่มา
คณิตศาสตร์ไงมึงทำไมมึงไม่เข้าไปเช็คในไลน์อ่ะ อ่ะเดี๋ยวกูบอกแล้วกัน
เอามาลอก
โอเค
ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อวานเด็กแว่นคนนั้นอ่ะไอ้สัสแม่งโคตรน่ารักอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบ
ใครวะ จริงเหรอ
เออไอ้เหี้ยแม่งอย่างเด็ดอ่ะไอ้สัสเดินผ่านกูแม่งมองไม่หยุดอ่ะ
จริงเหรอ
เออเพื่อนกูนี่ตาลอยใหญ่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยการบ้านคณิตโคตรอะไรวะ
ห้องอะไรไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยห้องศิลป์มั้ง
กูให้ดู
เหมือนเป็นรุ่นน้องอ่ะไอ้เหี้ยไม่งอย่างเด็ดอ่ะ
เอามาลอกหน่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็มึงมองตาลอยเลยไม่ใช่เหรอเมื่อวานอ่ะ
เยอะอยู่นะ หน้า 56ทั้งหน้า
อ๋อไอ้น้องคนนั้นอะนะ
แล้วเมื่อวาน
ก็กลับบ้านไปทำอยู่วะเหี้ย แม่งงานโคตรเยอะเลยกูก็ต้องกลับบ้านไปโคตรไวแล้วกูจะต้องซ้อมแข่งอะไรก็ไม่รู้อีกเยอะมาก
ไม่เดินถอยจริง มากับผัวไอ้เหี้ย
เออเมื่อวานกูได้ยินว่าซ้อมลีลาศกันเหรอวะ
ต่อย ไม่รู้จัก
ยังไม่ถึงไหนเลยไอ้วิ่งเป็นยาอ่อนได้ยินเสียงอะไรของมึงไม่รู้
เออมันก็เสียงประตูเปล่าวะเหี้ยเด็กมาเคาะมั้งไอ้อย่าให้กูรู้นะเหี้ยเด็กคนนั้นเป็นใครใส่แม่ง
เอ้าแล้วพวกมึงไม่ได้ยินเสียงกันจริงดิ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรเหรอไม่เห็นได้ยินเลย
เออกูขอโทษกูผิดกูหูฝาดเองแหละแม่งด่ากูยับเลย เย็นเนี้ยพวกมึงสองตัวไปเอาชุดด้วยเหลือแค่พวกมึงอ่ะ
โอ้
เออเดี๋ยวกูไปเอาก็ได้ตอนเย็นนะ
เออว่ะเย็นๆใกล้มืดแม่งก็ได้ว่ะไอ้เหี้ยอยากไปว่ะ
เฮ้ยชั้นสี่แล้วเว้ย
เล่นแม่ง กูควรเล่น มันจะไปอยู่ทำไมชั้นสี่วะห้องลีลาดเนี่ย
เอา อยากให้นักเรียนออกกำลังกายวะ
เดินขึ้นมากูก็ร้อนกูสาอ้วนสะสมพลังงาน แม่กูก็จ่ายตังค่าข้าวเป็นล้านเว้ย แม่ง กูเดินเผาผ่านนี่ไม่คุ้มเลยว่ะ
เออแล้วมึงคิดว่ามันจะเหลือชุดให้เราปะ
เออ ไม่เหลือไอ้เหี้ย ไอ้อ้วนเอามาใส่หมดแล้วมั้งกูก็อ้วนนะไม่เห็นกูหรอกวะ
เดี๋ยวมึงน่าต้องแต่งชุดให้กูละ
แต่งชุดอะไรทหารเหรอ มึงไปลบดิเหี้ยแม่งขาดคนดีอะไรไปตายก็ได้นะ ไร้สาระจัด
เดี๋ยวกูไปลบที่เขมรนั่นนะ
เออเหี้ยกิ้งโชว์ดิ กิ้งดิกิ้งไอ้เหี้ยวิ่งได้ว่ะ โอ้ อย่าโชว์โง่ดิเพื่อน โอ้ยแม่งลุงนี้กูลืมกลับบ้านดีกว่าว่ะเย็นนี้แม่งให้พวกแม่งมาเอาก็ได้
ใคร
ก็ไอ้พวกนั้นที่มันว่างๆอ่ะที่มัน
ที่มันให้สะที่มันให้เรามาเอาชุดอะนะ
เออ
ไปไปห้องนี้ไป
ไปพรุ่งนี้เหรอ อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยนี่หาเรื่องกูใส่แม่งอ่ะ
รีบหาไปเรื่องกลับบ้าน
อยู่โต๊ะไหนก่อนตู้ไหนวะนี่ตู้นี่เหรอ
มึงก็หาอยู่วะ
ตู้นี่เหรอ
ไม่รู้ลองหาดู
ตู้ปริศนาอะไรวะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน ตู้นู้นไม่มีอ่ะดูไหม
มีอันอื่นเหรอ มีแค่ที่นี่เลย
มีแค่นี้เหรอ โอ้อะไรวะ
ที่เหมาะว่ะ
เรื่องกระโปรงเนี่ยก็เดือ อะไรวะก็เดือ โอ้โหอะไรเนี่ย
เชี่ยเหมือนเสื้อกูตอนเด็กเลย
ชุดอะไรเนี่ยเหมือนของแม่กูเลย
เราไปใส่ไว้ที่บ้านเชี่ยสวยว่ะ
ของแม่กูปะเนี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่ของแม่กู
กูว่าชุดนี้ จบ
เฮ้ยชุดนี้เหี้ยอะไรมาให้กู
ไปไป
อะไรวะสนูปี้อุ้ยเหี้ย ไม่ชอบว่ะโคตรเด็ก โคตรเด็กน้อยอ่ะ เกงอะไรวะเหี้ยของใครก็ไม่รู้ใส่แล้วซักไหมเนี่ย ดมดูดิ เฮ้ย เหี้ยมันซักไหมเนี่ย
เชี่ยอะไรวะมันอยู่ในกล่องนี้ได้ไง
ฮะ
แม่ง
มีไหม
แก่กันว่า
เออเหี้ย
อ่ะเอาไปใส่กูให้
มึงใส่ดูดิ เฮ้ย
โคตรแก่ชิบหายเลย
เออไอ้เหี้ยโคตรแก่มาจากไหนเนี่ย เอ้ย โคตรแก่ ดูดูดูอุ้ยอะไรไม่รู้วางไว้แม่งนี่แหละ
เอาเสื้ออะไร
เฮ้ยเสื้อเขียวแม่งเขียวเหนียวซับจัดกางเกงมาดูดิมีกางเกงอยู่บ้างไหม
ได้เสื้อยัง
เออมึงเอาสีดำไปไหมมึงใส่สีแดงก็ได้วะ จับ เฮ้ย
มึงเสียงปะ
เออว่ะเฮ้ยเสียงใครเดินวะ
กูออกไปดูดิ
เออออกดูดิ ไปไหนดูดิ
มันก็ไม่มีใครนี่หว่า
ก็ไม่มีใครนี่ว่า
ไปไปกลับ
เนี่ยจบเถอะไป อะไรใครเดินวะ
ตัวไหนวะสรุปที่มึงเอา
แมมมอสเดินเปล่าวะเมื่อกี้ ใช่ไหมขึ้นมาชั้นสี่
เอาตัวนี้นะเว้ย
กลัวเกงนี่แหละตึงสุดละ นี่เสื้อสนูปี้ก็ได้วะเท่จัด
แล้วก็อะไรที่เมื่อกี้อยู่ไหนวะที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดอะแก่
เฮ้ย เออว่ะเฮ้ย เมื่อกี้กลัววางไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ที่กลัวมาใส่อะ
มึงลองค้นดูดิ มีปะ
ไม่เจอ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวรีบๆกลับ
เฮ้ย ใช่ละไม่มีว่ะ
เออช่างมันเถอะรีบๆกลับอยากกลับบ้านแล้ว
เออใส่ ไปเพื่อน เลยกลับบ้านแล้วมึงว่าตัวอะไรเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ
จะรู้เหรอไอ้เหี้ยลองเดินไป
เออเหี้ยมีจริงหรือเปล่าวะ
ของเก่าพันปี
เออของ เฮ้ยเพลงอะไรเปิดวะ
ยินปะ
อ๋อ ไม่ใช่
อ๋อเชี่ยเปิดงานนี้สัส
เออฮัลโหลไม่ใช่
ยามไร้ความสว่าง ทินกร ยามรักจำจะจร
กูบ้างอ๋อไปดีไหม
จากกัน ไป
เอาก่อน
หนึ่งหนึ่งสอง
เฮ้ยไม่เดี๋ยวกูมึงหนึ่งนะ
หนึ่ง
กูสองมึงสาม
สามได้
กูวิ่ง เออไปวิ่งก่อน
วิ่งพร้อมกันแม่งเลย
ไม่ ไปวิ่งก่อนเป็นหมา
ไป
เหี้ย เหี้ยพร้อมกันหมานะ
เริ่ม เริ่ม
ไม่เออเออมานะ
เหี้ยเลยอ่ะไอ้เหี้ยเราด้วยผีเหี้ยแม่งวิ่งเร็วหาแม่มึงอ่ะไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้ย
วิ่งหนีอะไรกันมาเนี่ย
ข้าไหนจะ
แม่งเหนื่อยจัดวิ่งลงมาโอ้โห
เจอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แม่ง
ที่ไหนอ่ะห้องลีลาเหรอ
เออ
ใครไม่รู้อ่ะ
กูไปเอาชุดอ่ะ
เหี้ย
เชี่ยพวกมึงไม่รู้อะไรใช่ไหม
แบบเงาแบบมาเป็นเงาเลยแบบยาวอ่ะ
เออบอกแล้ววันนั้นกูเจอจริง
ขอโทษนะ
เออเดี๋ยวกูมีอะไรเล่าให้ฟังตามกูมากัน
เฮ้ยพวกมึงจะเล่าอะไรให้กูฟังวะ
ที่มึงไปเจอมาเป็นไงวะมันเหมือนที่กูเจอวะ
มึงเจอยังไงอ่ะ
กูไม่เจอแบบมีคนเดินอ่ะที่มีด่ากูนะ
ที่เป็นเสียงใช่ปะเสียงคนเดิน
เออ
กูไม่เจอขนาดนี้อยู่ดีเพลงที่เราซ้อมกันอยู่ต้องเปิดขึ้นมาได้ไง
ใช่แล้วก็เพลงเปิดใช่ไหม แล้วมึงกูเห็นไปอ่ะไม่มีคนด้วยเป็นเงา เงาแล้วก็กูเห็นแบบ
เงาดำๆอยู่หลัง
เออ
เฮ้ยเอาดีๆพวกมึงเจอจริงดิ
จริงกูโอ้โหมึงเห็นกูวิ่งไหมล่ะ
แล้วพวกมึงไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าของพี่นนท์เหรอ
ที่นนไหนวะ
เออ
เอ้าเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
คือเรื่องมันเป็นงี้เว้ย กูได้ยินเล่าต่อๆกันมาว่า มีพี่คนนึงเว้ยชื่อพี่นนท์เขาว่ากันว่าพี่เขาอะแม่งชอบไปซ้อมลีลาที่ห้องนั้นแหละ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเว้ยพี่เขาก็ไปค้นตู้ตู้หนึ่งเว้ย แม่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆไปค้นทำไม แล้วพี่เขาอะเหมือนจะไปเจอกำไลกำไลหนึ่งเว้ยมึง แต่กูก็ไม่รู้นะว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ได้ยินว่าพี่เขาอะพูดจาไม่ดี ด่ากำไลนั่นว่าน่าเกลียด แก่ไม่เข้ากับพี่เขาเลย แต่พี่เขาอะก็ยังเอามาใส่เล่นอยู่เลยมึง แล้วสักพักอะก็ถอดทิ้งเว้ย แล้วก็ไม่เก็บไว้ที่เดิมด้วย กูก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นนะพี่เขาก็เล่าว่า พี่นนท์น่ะก็หายตัวไปเลยเว้ย แล้วอยู่ๆอ่ะทุกคนก็ไม่เจอพี่นนท์อีกเลย แล้วก็ได้ยินมาว่ามีข่าวว่าลาออกไปจากโรงเรียนเร็วนะเว้ยมึง กูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ห้องลีลานั่นน่ะแม่งน่ากลัวมึงอย่าไปพูดอะไรแบบนั้นเลยนะ
หลังจากที่ครูสอนไปนะคะ ให้นักเรียนไปทำการบ้านมา ที่ครูสั่งคือเต้นลีลาห้าท่าโดยที่จะนำเสนอครูในอาทิตย์หน้านะคะ นักเรียนคนไหนมีใครสงสัยจะถามไหมคะ ถ้าไม่มีใครสงสัยแล้วงั้นพอแค่นี้เนาะ
ไป เฮ้ยกูมีร้านข้าวมันไก่ร้านนึงเนี่ยกูพาไปโคตรอร่อยเลยนะแม่งมีร้านข้าวมันไก่
ไก่โอชาไก่โอชา
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบจัดการให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผอ.เรียกดิฉันมามีเรื่องอะไรด่วนหรือเปล่าคะ
ครูพา
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ยผอไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้เลย เพียงแต่ว่าผออะฝากครูพาไปพิจารณาด้วยนะผอขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ไหน ห้องมันอยู่ไหน
แม่
ครูวิภาใช่ไหม หน่วยกี่เท่าไหร่เนี่ย สั่งงานลูกฉันนอนดึกทุกวันอ่ะ
จริงผู้สาวไม่ได้นอนเลย
ใช่ไหม
กลับดึกทุกวันเลยใช่
สั่งเยอะขนาดนี้มาทำเอง
<laughs>
โอยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ความรักจำจะ จากกัน ไป
ผีเหี้ยอะไรอ่ะมีจริงก็ออกมาดิวะ
โอยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์
ถ้ากูไม่มีที่นั่งนะ มึงจะบิดเหรอปะถ้ามันเอาที่นั่งหลังห้องมึงได้นั่งคืน มันแกล้งนะอันเนี้ยคือแกล้งเหรอปะ
ใช่ ก็เขาบอกว่าเรียนลีลาศงานก็เยอะ
ลีลาเหี้ยอะไร เรียนไปทำอะไรเต้นดีกว่า เต้นไปทำไม เต้นกูเหรอ
ลีลา
เต้นโคโยตี้ยังดีกว่าอีก
กูจะไปเต้น cover dance
เออ กูไปลง cover dance
จองวันยอง
เกาหลีดีกว่า
เออ แล้วกูอะได้ยินเรื่องพี่วีคที่แล้วด้วยแบบพี่นาที แต่กูไม่รู้ว่าเขาคือใครอะ
ใครนาที
ไม่รู้
ยายมาหมา
แบบ มีด้วยเหรอ กูไม่รู้จักกูไม่รู้เขาว่าเขาเป็นยังไง
แล้วใครเล่าให้มึงฟัง
ก็พี่กูอะเล่ามาบอกว่าแบบเขาย้ายออกพร้อมกันสองคนทีเดียว แบบเป็นเพื่อนกันอะไรแบบเนี้ย
มึงเล่ามาทำไมอ่ะ
อ่ะกูก็บอกเฉยๆว่าเขาย้ายออกมันแบบน่าสนใจไง
อ๋อแหล่งข่าวไม่มีมูลเนาะ
มีเนาะ
มาเล่าให้พวกกูฟัง
โอ้ยเหี้ยมันก็อยู่ดีก็เล่าเฉยมันก็เป็นเรื่องของกูก็อยากเล่า ไหนอะที่ที่มึงจอง ตรงนั้นไม่เนี่ยสามคน
เฮ้ยไม่เอา ตังค์ที่กูฝากมึงจองอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ข้างหลังอ่ะตามที่มึงสามคนเลย
เลิศมากเลยอ่ะ
มึงจะนั่งตรงไหนกูขอนั่งนี่
จะกลาง
ก็แล้วแต่ ขอนั่ง
เฮ้ยอะไร ใครเอามาแกล้งกูพวกมึงใครแกล้งกู
เราสนิทกันเหรอ แกล้งเนี่ย
อีเหี้ยน่าเกลียดมากแบบนึกว่าวัตถุโบราณ
กู
เลยเอามาโตกูทำไมเนี่ย